เฮ้ย คันอ้ายหิวอ้ายเฮ็ดนำแล้ว
อันนี้น้ำสูบมาจากสระบ่
แม่นครับ น้ำสระเด้
โอ้
ไอ้ต่อใหม่ไว้
ใส่ไฟหรือใส่คูโบต้า
ใส่ไฟ คูโบต้ามันบ่ผ่านเด้ อ้ายได้ไปลากมาเปลี่ยนใหม่อยู่นี่ คูโบต้ามันดันบ่ฮอด
ป๊าด บักบวบขนาดหดเช้าแลงยังบ่รอดอ่ะ
มื้อเช้าบ่ได้หดเด้ คือตัวมาหดอยู่บ่
บ่
มื้อเช้าก็บ่ได้หด เพราะว่าบ่ได้หดจักแนวเลยกิน
ผักหอมกำลังซัดขึ้น ซัดขึ้น
เพราะมันเหี่ยวล่ะ มื้อเช้าบ่ได้หดมัน อันสายมันอยู่พุ้นเด้ ไอ้เอาคูโบต้ามันก็บ่ผ่าน เหี่ยวสุดๆ อยู่นี่ มื้อเดียวนี่ บ่แม่นมื้อเดียว แต่ก็มื้อนึง
บ้านน้ำมันแห้งเนาะ
ก็เดียวก็ต่อฮอดบ้าน เอาหยังมาปลูกก็ปลูกแล้วนะ ปลูกได้เบิดน่ะ ปลูกลงมาพี้
ปลูกไส
เห็นไหม
น้ำฮอดบ่
แม่น นี่ปลูกลงมาเลยนี่ เอาต่อสาย สายยาวกว่าเก่าแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวสิหดให้ดอกว่าจะปลูก
สิปลูกหยังล่ะ
เอาหยังมันปลูก <laughs> อันละ อันที่โตเพาะไว้นี่
เอามัดว่าสิเอาบักบวบมาลงนี่ พ่อก็บ่ให้ลง พ่อว่าสิเอาไปลงอัน
แม่โค้งเก่ามันแหม
แล้วว่าสิเอาไปลงพุ้นนั่นกัน
โอ้ เข้าใจอยู่ว่าน้ำโค้งเก่ามันน่ะ จัก 20 ต้นนั่นน่ะ เหน็บไว้นำง่าไม้นั่นน่ะ เหน็บไปโลด ไอ้สิบ่ได้โลด
แล้วว่าเราสิเอาไปกันนั่น อิหยังเกาะ กันลม
บ่ อยู่หั่นมันก็หลายแล้วล่ะ
ลมปลิวใส่ทุเรียน
บ่ อันนี้แหม อยู่โค้งเก่ามันก็มี เอามาเหน็บโลด
น้ำแห้งบ่คัก บัดแต่กี้มันบ่ฮอดติไอ้เปียก
บ่ ไอ้ของเจ้าท่อใส่มาจ้ะ
อัน แต่ก่อนเฮ็ดไฟน่ะ น้ำมันบ่มาฮอดแม่นบ่
บ่ ไอ้ของเจ้าท่อตั้งแต่เทียมันนั่น มันสายบ่ฮอดซื่อ
<laughs> พี่ฮอดว่าเหน็บเล่นของเฮียนน้อยอยู่อะ
เหน็บไปเลย เหน็บน้อยน่ะ เหน็บไปเลย เหน็บไปเลยน้อยน่ะ เอาอีหลีนี่ น้ำมันเหงาทุเรียนหยังเหน็บไปโลด
มันก็ได้กินอยู่ได้ล่ะพี่ละ อัน เล่นเฮียนน้อยวัดอ่ะ
เอามันเหน็บโลด
อันนี้อัน มันเก็บได้ไปนี่
ไอ้ว่ามันแก่แล้วเก็บไปคันผม
ที่โทรบอกแม่ซื้อกะหล่ำมา
ก็ไอ้ว่ามันแก่แล้วเหรอ มันใช่ก็ปล่อยมันแก่ก่อน
เหน็บเล่นๆ ได้กินเสย
แล้วแต่ตัวเด้ ตัวคิดว่าจังไดก็แล้วแต่
มัดก็ว่ามันแก่แล้วล่ะ ป๊าด แดดแหม เหี่ยวเบิด ผักหอมกำลังงาม บรรยากาศตอน 4 โมงแลงโคตรฮ้อน พี่น้องเอ๋ย ไปปลูกผักต่อก่อน